ค่ะ เราไลฟ์สดกันต่อนะคะ เมื่อกี้ทำธุระไงก็ต้องปิดโทรศัพท์ เอส เค นะคะ นาฬิกาเหรอ โอ้ยได้ชั่งน้ำหนักมาก
กี่ลิงให้กี่ลิง กี่ลิง
ลิงนึงเหรอเหรียญนึงวะ
นี่หกมี
หกสิบเซน
หกสิบเซน
ทำมาแม่
ช่างซีหกสิบเซนเอาเมื่อกี้เหรียญเนี่ย
นี่อ่ะขึ้นเลยใครจะช่างอ่ะ
ขึ้นอะไรลูก
สิบยี่สิบห้าสิบได้
มาขึ้น
หกสิบเซนนะคะ
ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูมีเหรียญอยู่
นี่อ๋อตายแล้ว อ่ะขึ้นไปดิ เดี๋ยวกัน ถอดรองเท้าดิโอ้โห แป๊บ
ยังไม่ครบค่ะ
ห้าสิบเก้ากิโลกรัม
อ๋อน้ำหนักฉันเหรอ มันลงนะ
สูงร้อยหกสิบเอ็ดเซนหรอ
ใช่อุ้ยมีบอกส่วนสูงด้วยนะ
เอามาช่างมาขึ้น
หนูมีเหรียญ
หกสิบนะเอาเดี๋ยวหยอดให้ขึ้นไป
จะต้องถอดรองเท้าไหม
ถอดเด้ เอามามา ให้ไปยืน หนักเจ็ดสิบสองอย่าเพิ่งลงนะสูงร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ย
บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้า
บี เอ็ม ไอ คืออะไร
ก็มวลดัชนีไขมันไงไม่เกิน เนี่ยถ้า บี เอ็ม ไอ ขอเกินเกิน over overweight ก็คือ ขอที่ยี่สิบห้าจุดแปดไม่เกินเท่าไหร่ก็คือเป็นค่าไขมันปกติของฉันเกินฉันสามสิบกว่า
อันนี้ นาฬิกานะคะ เฮ้ยไข่นาฬิกาหมดเลย
หกสิบสองแล้วหรอ
โอ๊ย
โอ้ยแล้วปกติลูกเท่าไหร่อ่ะลูก
หกสิบห้าจริงเหรอ
มันเป็นไปได้เหรอก็บอกคุณแม่ไม่เห็นคอลูกเหรอลูก
เนี่ยจริงแม่เพราะว่าทำไมพุงมันใหญ่ขึ้นหนูว่าหนักพุงด้วยนี่
เหรอ
น้ำหนักเกิน ไม่ได้ละไม่ได้ละเสียลดน้ำหนักแล้ว
ไม่ได้ลูกต้องกินให้ได้ร้อยโลเหรอลูก
ฝากหน่อยเนี่ยน่าจะร้อยโล
ไม่ได้ ไม่เอาแม่ไม่อยากร้อยโลนะ
แม่จะได้พาไปอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตลงน้อย
หนูอยากหนูอยากห้าสิบป่ะแม่ได้ไหม
เออโอ๊ยไอ้ดูของนางก่อนค่ะดูน้ำหนักค่ะ
แปด เก้าสิบแปด ปกติ
แล้วทำไมก่อนสูงนางไม่ขึ้นน่ะ
สูงร้อยหกสิบแปดตรงเห็นนะ
ดูสิเป็นอย่างนี้นะคะส่วนสูงเขาวัด
ค่า บีเอ็มไอนี่ ค่า บี เอ็ม ไอ นี่คือ
ข้างบนนะเลเซอร์นะเลิศไหมนี่เลทรงเลเซอร์ว่าส่วนสูงเรียบร้อยนะคะ
อืม อืมลดนะ
ตรงตรงกับที่ไปวัดที่โรงพยาบาลเลยนะ
เห็นไหม อืมเลิศ
ลด
อืม
ไม่เหมือนบ้านเราช่างช่างน้ำหนัก
บ้านเราไม่มีนะส่วนสูงนะแบบนี้นะ
เออ ใช่บ้านเรามีแค่
ก็เก้าสิบแปดไปเลยค่ะ
บ้านเรามีแต่แค่ชั่งน้ำหนักเฉยๆเดินไป
เออที่นี่มันส่วนสูงมันให้เรียบร้อยหมดเลย
ริมนูนหรือเปล่า
สิบ อืมเดี๋ยว
หมอนอ่ะ
บาจา บาจายังมีอยู่เลย อุ้ย ลูกนั้นฉันซื้อบาจาก็ได้วันนั้น
ต่อ
ลูกนั้นฉันซื้อบาจาก็ได้วันนั้น
อ๋อพี่มีคอลเลคชันของบาร์บี้
เวียนหัวไหมคะอย่าเวียนหัวนะ
พวกดูบาร์
พอดีเราเออในนี้เดินไงมันกล้องมันจะสั่นหน่อยนะเพราะเราไม่ได้ไลฟ์สดเออเราไม่ได้ทำเหมือนในในนู้น เราถือโทรศัพท์เอา ชีบอกว่าชีบอกว่าไม่ได้นะน้ำหนักที่เจ็ดสิบสองแล้วถ้าหนึ่งร้อยกว่านี่ก็ชีต้องเข้าโรงเชือดแล้วเข้าที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้าน
แม่จากหกสิบห้าแล้วโหดเจ็ดสิบสองมันขึ้นแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้
ลูกองุ่นฉันต้องไปเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ต
เท่าไหร่เจ็ดสิบสอง
เออ
เก้าสิบแปด
ผู้ตายแล้ว
หนูมาตั้งแต่หกสิบห้าแม่ ห้านับหนักอ่ะ
อ๋อใช่มาตั้งแต่เก้าสิบนี่นี่ ปีที่แล้วเอง
ไม่ได้เลย
บอก
มันลงมาชั้นหนึ่งปุ๊บแล้วก็
Apa ni?
ก็เนี่ยมันก็ลงมาจากชั้นหนึ่งเลย หรือว่าวนไปฝั่งโน้น หรือว่าข้างบน
อ้าว
อันนี้เป็นโทรศัพท์แล้วอ่ะเป็นราวเบีย โซลูเล็กซุ่ม
อืม
แม่อ่านหนังสือแม่อ่านหนังสือแม่
ไม่อ่านไม่ออกลูก
มีตัวหนึ่ง
ไม่อ่านไม่ออกลูก
แม่อ่านหนังสือแม่
<laughs>
ขอสมุดแห่งชาติไหมเอา
อ๋อเลิศ Abang, ayo kat sini.
เราจะไปสิที่
Abang tengok I lah.
อ๋อนี่มันไปไปเลย ใช่ร้านเนี้ยของเนี่ย
อันนี้มันเหมือนร้านสองเหรียญแบบนี้เนาะ แต่ไม่ใช่
ตุ๊กตาแต่งงาน
สวัสดีค่ะเอ่อน้องซาร่า ลูกคิดถึงซาร่านะคะ
อีกแล้ว อ๋อ ฮัลโหล
<laughs> เดินห้าง เดินห้างทุกวันเลยก็เทยบ้านนี้
เธอเหี่ยวบ้านติดห้างเนาะ
บ้านติดห้างเดินห้างทุกวันเลยค่ะโอ้ยตายแล้ว
เต้า
เผลอไม่ได้ว่างไม่ได้เดินห้างตลอด ก็ห้างอยู่หลังบ้าน ก็เดินมา คิดถึงเด้อ
ไปไปข้าวเหรอ
เออไปข้าว ไปอยู่ด้วยกันสนุกเลยเวลาเมาส์มอยแล้วอุ้ยยิ่งกว่า
โหลด test โหลด test น้องใบข้าวคะ
ค่ะดิ้งเดิงก็สุกฤทธิ์ค่ะชีฮาบาตี
บอกน้อง้ใบข้าวหน่อยพิมพ์พิมพ์แชทหน่อยสิคะ ใส่ค่ายกันหน่อยสิคะ
<laughs>
ไหนวะ
มันคืออะไรอะคะ กี่ชั้นคะหนึ่ง สามชั้นหนึ่งหนึ่งสองสาม
ที่มันโซนร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
ใหญ่อยู่นะ อ่ะอันนี้แบรนด์อะไรคะ
หรือว่าหนูต้องเริ่มไปนับแต่ข้างล่างเพราะว่าหนูจำได้ว่าตรงชั้นที่ลงไปตรงชั้น มันจะเป็นพวก ลูกอ่า เข้ามาร์เก็ตพอดีอ่ะแม่ เข้าที่เราไปเสร็จ
ลูกจะซื้ออะไรอ่ะ
เดินไปนู่น
ซื้อหมอนให้แม่ถึง
เดินไปนู่นเลย
อ๋อ
มาให้นู่นมีไอ้นี่เป็นเหมือนตัวเต็มห้างเป็นห้าง
มันไม่มัน แม่จำตรงที่เราคิดเงินได้ไหมชั้นล่างที่เราที่ว่าเราไปซื้อพวก
พูม่า พูม่านะคะนี่แบรนด์พูม่านะคะ
มีกระเป๋าเดินทาง
ส่งผู้ชายซื้อให้ผัว
เออโซนมา
หล่อมากเลยดู
ลงไปเป็นโซนเพราะ
ดูนะ เป็นสาวเหมือนกันหรือเปล่าวะ
มันลงไปมันจะเจอตรงที่คิดเงินเลยแม่
ข้างในนู้น
ต้องเดินเข้าไปข้างในหรอ ถ้าลงข้างล่างคุณก็จะเจอที่คิดเงินนะ ถ้าในนั้นเรายังไม่ได้เข้า
ของอะไรนะ มีเครื่องสำอางน้ำหอมมาประมาณนี้ ตรงนี้ เราจะซื้อหมอน น้ำหอมน้ำหอม
ไม่เหรอแม่ ไม่มันชั้นเดียวกับอันนี้เลยที่คิดเงินอันเนี้ยแม่
หนูที่คิดว่ามีนะทุกชั้นลูก เที่ยว แม่นี่ เดี๋ยวแม่ หรอ อืม นี่หมอน อีหอย เออใช่ใช่ ใช่ใช่ไหม
เก้าสิบเก้าเหรียญเองชุดชุดเดียว ชุดหนึ่งนะผ้าปูที่นอน สิบเก้าเหรียญสิบเก้าเหรียญนะคะ
ไหนขอลองหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โห
ก็ถือว่าได้อยู่
แหมผลักฉันผลักฉันลงใน